ซตใหญ่ครบชุดแบบนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ผมก็ต่ออุปกรณ์ไปที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้แล้วนะครับ เป็น iPhone สิบหก Pro Max นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ชัดเจนไหมครับ
มาในกล่องครบชุดแบบนี้มาบล็อกกันเลย แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ของชุดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ เริ่มจากชุด sound card ก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็น sound card จาก TNW รุ่น F ยี่สิบหก สาย โอ ที จี แบบ Type C to Type C สายแจ็ค สามจุดห้า สายชาร์จแบตเตอรี่ และคู่มือวิธีการใช้งาน นอกจากนี้ยังมีแถมสายหูฟังมอนิเตอร์ และสายแปลงสัญญาณจาก Type C ไปเป็น Lightning ต่อมาเป็นชุดไมโครโฟน เป็นไมโครโฟนจาก TNW รุ่น K สิบหก แท่นวางไมโครโฟน shock mount ขาจับไมโครโฟน ขาตั้ง สายแจ็คไมโครโฟน หัวเป็นแจ็ค สามจุดห้า และคู่มือวิธีการใช้งาน และชุดไฟเพิ่มแสงสว่าง เป็นไฟวงแหวนจาก TNW เปลี่ยนแสงได้ เพิ่มแสง ลดแสงได้ มีชุดฐาน ขาตั้ง ขาจับโทรศัพท์มือถือ ขายึดโทรศัพท์มือถือ สอง อัน ได้ของไปครบๆแบบนี้เลยนะครับ ประกอบชุด sound card เรียบร้อย ประกอบชุดไมโครโฟนเรียบร้อย ประกอบชุดไฟไลฟ์สดเรียบร้อย เซตใหญ่ครบชุดแบบนี้เลยนะครับ มาดูรอบๆตัว sound card กันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะ ปุ่มอันนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนแสงไฟ แสงไฟที่หน้า sound card ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มีให้เลือกหลายสีเลยนะ ชอบสีแบบไหนลองกดเลือกดูได้เลยนะครับ อันนี้เป็นปุ่มไฟไมโครโฟน สี่สิบแปด โวลต์ อันนี้ปุ่มตัดเสียงรบกวน อันนี้ปุ่มเกม loopback ปุ่มเอฟเฟกต์เสียงพูด ปุ่มเล่นคลิปย้อนกลับ เล่นคลิปถัดไป ปุ่มหยุดคลิปเล่นคลิป ปุ่ม ducking ปุ่ม A B C D ตัวนี้เป็นเสียง sound effect สามารถเพิ่มเองได้ด้วยนะครับ ปุ่มปิดเสียงไมค์ ปุ่มปิดเสียงเพลง ปุ่มปิดเสียงมอนิเตอร์ ปุ่มปิดเสียงบันทึก ปุ่มเปลี่ยนโหมดเสียง อันนี้เป็นปุ่มปรับความดังของไมโครโฟน ปุ่มปรับความดังของเสียงเพลง ปุ่มปรับความดังของเสียงมอนิเตอร์ ปุ่มปรับความดังของเสียงบันทึก ปุ่มปรับความดังของเสียง reverb และทางด้านหลัง ช่องเสียบไมโครโฟนไมค์ที่หนึ่ง ช่องเสียบไมโครโฟนไมค์ที่สอง ช่องเสียบหูฟังสองช่อง ช่องเสียบสายแจ็คไลฟ์สดแบบ สามจุดห้า ช่องเสียบสาย โอ ที จี ต่อไปที่มือถือ แล้วก็ต่อไปที่คอมพิวเตอร์ได้ ช่องเสียบสายชาร์จ ปุ่มเปิดปิด sound card
ตอนนี้ผมก็ต่ออุปกรณ์ไปที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้แล้วนะครับ เป็น iPhone สิบหก Pro Max นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ชัดเจนไหมครับ อุปกรณ์ครบเซตแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานปุ่มต่างๆกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ปุ่มแรกอันนี้นะครับเป็นปุ่มปรับเสียงไมโครโฟนนะครับ ผมจะลองปรับลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ปุ่มที่สองจะเป็นปุ่มเสียงเพลงนะครับ ปุ่มกลางจะเป็นปุ่มเสียงมอนิเตอร์นะครับ เราจะได้ยินคนเดียวนะครับในหูฟังนะ ก็ลองปรับได้นะครับว่าชอบฟังเสียงแบบดังๆหรือเบาๆนะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเสียงออกนะครับ หรือว่าเป็นปุ่มที่เราใช้บันทึกเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ ลองปรับความดังได้นะครับ และปุ่มด้านซ้ายสุดตรงนี้จะเป็นปุ่ม reverb นะครับ ลองปรับขึ้นมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ปุ่มนี้เราก็ไว้ร้องเพลงคาราโอเกะนั่นเองนะครับผม ลองเปิดใช้งานโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ เสียงรบกวนรอบข้างก็จะเบาลงไปนะครับ ลองกดเปลี่ยนเสียงนะครับ ตรงนี้ หนึ่ง สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
A B C D E F G
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอบีซี
A B C D E F G หนึ่งสองสามสี่
ลองใช้เสียงปุ่ม Sound Effect กันบ้างนะครับ ปุ่มแรกนะ จะเป็นเสียงเพลงแบบนี้เลยนะครับผม ปุ่ม B นะครับ ก็จะมีเสียงเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับผม และปุ่ม C มีเสียงเพลงให้เลือกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ปุ่ม D มีเสียงเพลงให้เลือกเยอะเลยนะครับผมลองเล่นได้นะครับผม วิธีการใช้ชุดไลฟ์สดก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น sound card ไมโครโฟน แล้วก็ไฟไลฟ์สดทำให้การถ่ายคลิปวิดีโอ สตรีมมิ่ง สตรีมเกม หรือว่าไลฟ์สดก็สามารถทำได้อย่างราบรื่น กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยไปได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ